นะครับ เดี๋ยวอาจารย์มาให้ข้อแนะนำเรื่องของ table เพิ่มเติมนะครับ จากก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับ อันนี้คือเป้าหมายของเราเนาะเป้าหมายเราจะมีการออกแบบในส่วนของหน้าเว็บเพจของเราเนี่ยหรือว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ โดยใช้เทคนิคของเรื่องของการสร้างตารางเข้ามาเรียนรู้นะครับในเรื่องนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเราจะออกแบบนะครับในส่วนของ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 100% นะครับ แล้วเราก็จะ fix table อยู่ที่ 1,000 พิกเซลนะครับ แล้วก็จะมี main menu นะครับ นะเป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแนวตั้งอยู่ด้านซ้ายมือด้วย แล้วมี content แล้วก็มี footer page อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคเนาะนะครับ ในส่วนนี้เราไปดู ในการ coding นะครับ เบื้องต้นกันก่อนเลยนะครับ เสริมจากก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้เรามี1 table ใช่ไหมนะ เรามี1 table ใช่ไหมฮะแบบนี้ใช่ไหมครับ เพื่อความเข้าใจของเราเนี่ยนะครับ ผมจะสร้าง table อีก table หนึ่งในอีกไฟล์หนึ่งก็แล้วกันนะครับ เอาโล่งๆแบบนี้นะครับ อาจารย์ก็ มาเปิดแท็กนะครับ ในส่วนของ table นะครับ นี่นะครับ เปิดเหมือนเดิมเลยนะครับ เปิดแท็ก table ปิดแท็ก table นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดแท็ก tr นะครับ enter ครับ นี่เปิดแท็ก tr แบบนี้เลยครับ เติมคอนเซปต์เดิมเลยครับ แล้วก็เปิดแท็ก td นะครับ enter ครับ นี่ อุ้ยขอโทษ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ตารางมันยังมองไม่เห็นเนาะ เราก็ไปใส่ตารางให้มันมองเห็นนิดนึงนะครับ border ครับ เท่ากับ 1 ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับ border เท่ากับ1เนี่ย เห็นเป็นจุดเล็กๆ แค่นี้เองนะครับ เรากำหนดให้มันมีความกว้างนิดนึงก็แล้วกันนะครับ ผมใส่หน่วยไปด้วยก็แล้วกัน โอ้ยมันเกิน เอาแบบสาธิตง่ายๆก่อนนะครับ เอาแค่มันไม่ล้นจอของอาจารย์นะ600 ก็แล้วกันอ่ะ600นะครับ ผมใส่600นะครับ px ไปอ่ะ ใส่หน่วยไปด้วยอ่ะนี่นะครับ ผมกำหนดเป็น table นะครับ มีความกว้าง 600 พิกเซลนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ ได้ด้านขวามือแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผม จะ ใส่อีก1 table เข้าไปในนี้ นะ แต่ให้มันมีความกว้างแค่400 ก็แล้วกันนะครับ คิดง่ายๆเลยนะ ผม Copy เลยครับ เห็นไหมครับ อาจารย์ Copy ตรงนี้มาเลยนะครับพอ Copy มาเลย เสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ที่ไหนครับ เอามาวางไว้ตรงไหนครับ ตรงนี้ ใช่ไหมครับ เอามาวางไว้ตรงนี้ วาง แต่ผมจะเปลี่ยนจาก 600 เพราะมันทับกันเป็น 400 ครับ เห็นไหมสังเกตดูว่า table แรกมีความกว้างเท่าไหร่ครับ 600 table ที่ 2 ครับ มีความกว้างเท่าไหร่ครับ 400 เห็นไหมครับ มันจะอยู่ซ้อนกันแบบนี้เลย แล้วพอเรามาดูโค้ด เอาละสิ เริ่มมึนแล้วทีนี้ ใช่ไหมครับ โค้ดมันเริ่มเยอะ <coughs> เราก็ต้องมาดูโค้ดให้ออก แต่ถ้าเราอยากแบบว่า อาจารย์ ขอดูโค้ดแบบง่ายๆหน่อยได้ไหมนะครับ เราก็จะทำได้แบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลย อาจารย์กดแท็บนะครับที่คีย์บอร์ด อาจจะมีวิธีการอื่นที่ไวกว่านี้นะครับ เอาวิธีการยากๆก่อน แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เขาจะมีเส้นให้ด้วยเห็นไหมขีดเส้น table เปิดแท็ก table ปิดแท็ก table เปิดแท็ก tr ปิดแท็ก tr เปิดแท็ก td ปิดแท็ก td เห็นไหมครับ จะมีเส้นแบบนี้เลยทำให้เราดูง่ายขึ้นเห็นไหมครับ เนาะ <coughs> แล้วตรงเนี้ยถ้าเราอยากซ้อนอีกหนึ่ง table เราก็ใส่ได้ ใช่ไหมครับ ก็จะได้แบบนี้ละ คราวนี้ คิดเสียว่าไอ้600เนี่ย คิดเสียว่าไอ้600เนี่ย ไอ้600เนี่ยเป็น 100% กันแล้วกันนะครับ คิดซะว่า600เป็น 100% กันแล้วกัน ตรงนี้ก็คิดซะว่าเป็น 1,000% กันแล้วกันนะครับ ตรง 400 เนี่ยคิดว่าเป็น 1,000% อาจารย์จะทำยังไงต่อ อาจารย์จะจัดให้มันเป็น center ครับ align นะครับ เท่ากับ center ครับ สังเกตดูว่าตอนนี้ table ที่2 center ละ table นี้มีความกว้างเท่าไหร่ครับ ตามที่อาจารย์ให้แนวทางไป 1 อะไรครับ 100 อะไรครับ 100% เนาะ ตามแบบ นะครับ ก็คือแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือสีฟ้าเนี่ยนะครับ อาจารย์ให้ 100% ใช่ไหมครับ และตอนนี้อาจารย์กำลังทำ 1,000 พิกเซล แต่เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์สมมุติฐานว่ามันจะได้เห็นภาพ ในจอเดียวเลย เราจะได้ไม่งง ให้ 100% เป็นเท่าไหร่ครับ 600 พิกเซล แล้วไอ้ 1,000% เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่ 400 พิกเซล เห็นไหมครับ มันจะได้เห็นภาพด้านขวามือจอขาวๆนั้นได้เลย ถูกต้องไหมครับ ต่อไปอาจารย์ได้ละ ต่อไปอาจารย์ก็ต้อง ทำในนี้ต่อครับ ทำในนี้ต่อ อุ้ย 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 อ่ะนี่อุ้ย ก็อาจจะวุ่นวายหน่อยในจุดเริ่มต้นของพวกเรานะครับ แต่ว่า ให้กำลังใจครับสู้ๆครับต้องเจอบทหนักแบบนี้แหละ เพื่ออนาคตที่สดใส ของพวกเราทุกคน อ่ะตอนนี้อาจารย์มีทั้งหมด3 table แล้วนะครับ 1 2 3 นะครับแต่ table ที่3นี้ table ที่3นี้ 1 2 3 table ที่3นี้จะเป็น header แต่อาจารย์จะขอสอน ในส่วนของ table นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเมนูก่อนก็แล้วกัน นะครับ Home เอา td Home นะครับ แล้วก็ td home อ่ะไหนต่อดิ แล้วก็อะไรครับ td home แล้วก็ about เนาะ นะครับ แล้วก็ ต่อด้วยอะไรครับ อะไรนะ td home about แล้วก็ contact เฮ้ยแต่จริงๆก่อน home มันต้องอะไรครับ ต้องเป็น teacher ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ก่อน home หลังจาก home อ่ะต้องเป็นอะไรครับ teacher ใช่ไหม
ต้องเป็น about หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า ต้องเป็น teacher
ใช่เพราะว่า teacher ต้องมาก่อน
นี่ไง นี่ครับก็ home teacher about us contact us นะครับ นี่เห็นไหมครับก็จะได้แล้ว นะ home teacher about contact us นะครับ โอเคไหมครับ แล้วต่อไปเราก็ทำแบบนี้เป็น step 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 ไปเรื่อยๆโอเคไหมครับอันนี้อาจารย์ก็แนะนำในเรื่องของการทำโค้ดด้วย HTML นะครับอย่างง่ายไปนะครับฝึกแบบนี้ไปก่อนนะครับให้ได้ หน้าตาแบบนี้นะครับ